สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมรายการ AntGamer นะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Saints Row The Third นะอ่ามาอยู่กันในการปรับแต่งตัวก่อนนะอ่ามาดูกันที่ face ก็คือหน้านะฮะอืมเมาส์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Crown Eye Eye Color เปลี่ยนสีนะให้เป็นแบบเข้มๆหน่อย สีแดงแล้วกัน เอ้ยสีแดงไม่เอา The Hulk แล้วกันนะสีเขียว เอียหู เอ่อหู ได้แล้วหู โอเค Cheekbone คืออะไรอ่ะ อ๋อ คืออันนี้ใช่ป่ะ เราเป็นพวกนักกล้ามครับต้องใหญ่ โหนกเกินนะมันคือความโหนก มั้งนะ โอเคได้ nose nose คืออะไรวะ ดูเหมือนกัน สักห้าสิบเหมือนเดิมแล้วกัน อ๋อ จมูก พวกสันดั้งอะไรพวกเนี้ย ความใหญ่ สักความนี้แล้วกัน เออ ปึ๊บ มีความ ความยาวของจมูก สั้นๆหน่อย โอเค เท่านี้ นี่ความโด่ง ใช่ปะ โด่งเกิน อันนี้ก็คือ คนไทยนะอ่าจมูกกำลังสวย เฮ้ย โด่งหน่อย โด่งหน่อย ไม่ใช่ ลดลง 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 แล้วก็ตรงนี้ อ๋อ โอเค แล้วอันนั้นบนนะ ก็คือความโด่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน slope อ๋อ slope slope ก็สักเท่านี้แล้วกัน บางทีนั่นไปมันก็ไม่ดีนะ อืม อันนี้คือความแน่นของจมูก ความสูง เท่านี้แล้วกัน โอ เค ประมาณนี้ ได้นะ โอเคแล้ว เมาส์ปาก มันจะ <laughs> มันจะเจอออกมานะ นี่ก็จะบุบลงไปเลย เอาให้พอดีพอดีแล้วกัน ห้าสิบนี่แหละเออ ปึ๊บ อันนี้คือความสูง เอ้ย ความสูงของปากนะฮะ ต่ำลงมาหน่อย เงอะ <laughs> เงอะ โอเคสักห้าสิบเหมือนเดิมแล้วกัน พอดี เมาส์วิดความกว้าง ปากใหญ่เกินไม่เอา เออ ต้องปากเล็กๆ อัพชิป อ๋อ แบบจุบุ <laughs> จุบุ อ่า แล้วก็ จุบุ อ่า จุบุ อ่า อ๋อ นี่เครื่องข้างนะว่ะ ไซส์ เงอะ ประมาณเท่านี้แล้วกันนะฮะ <laughs> ด้านล่าง โอเค ห้าสิบเหมือนเดิมนี่แหละ โอเคละ โซเวอร์ เออ ปากไม่ต้องยุ่งอะไรบ้าง มากนะว่ามันโอเคแล้ว ชินคืออะไร คาง นี่ คางประมาณนี้ฮะ อันนี้ก็ความ อันนี้แล้วกัน พอดีพอดี นี่ก็ความ น่าจะความใหญ่ ของความบุ๋ม อ๋อ กว้าง โต ไฮก็คือสูงนะฮะ ดับเบิล โอเค ได้แล้ว ปึ๊บ เจล กิว อ๋อ ไอข้างๆอะเป็นโหนก อืม สโลไลท์ คราวนี้ก็ โอเค แอพพลายไป อ่า มาอยู่ที่ เฮด นะ เฮด ทรงผม หาทรงผมหล่อๆหน่อย อ่า <laughs> ไหนเท่มาก นี่เหมือนพวกกระเทยถึกอะ อื้อหือ แต่ละทรง อื้อหือ อืม ปึ๊บ โอ้ แต่ละทรง อ๋อ อย่างนี้ก็โอเคอยู่ เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้นี่แล้วกัน ไม่เลย ทรงผม เออ ไอหัวเขียวนะฮะ ฟีก อ่า หนวด เฮ้ย เอ้ย หนวดจิ้ม เออ อันนี้แหละ อ่า สีดำนี่แหละ คิ้ว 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 เออ อันนี้แล้วกัน เอาคิ้ว คิ้วสีเขียวนะ อ่า นี่เลย คนโล อ่า นี่เลย โอเค เมคอัพ eye makeup เฮ้ย เดี๋ยว ต้องอย่างนี้สิ สีชมพู อ่า อันนี้โหด อันนี้โหด อ๋อ อันนี้เมื่อกี้นี่หว่า dark line dark line เหรอ อันนี้คืออันไหนวะ อ๋อ ด้านล่าง สีชมพู <laughs> โอเค ซีโร่ เฮ้ย อันนี้ก็โอเคว่ะ เออ อันดำ อันดำ โอเค เช็ค noisy เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีเมาส์ด้วยนี่ เมาส์ปาก เมาส์ ลิปสติก นี่ Enter Freak มีสีหน้าด้วย เออ นี่แจ๋ว เอ้ย นี่ไง เออ ต้องอย่างนี้ ไอเทม เฮ้ย แจ๋วว่ะ อ๋อ สีเล็บ เราต้องแบลๆนะฮะ สายแบล อ่า สีชมพู เรียบร้อย
Everywhere I go, people always want to. How come you can't buy so much cash?
เออ อันนี้แหละ เต้น เต้น นี่ เออ อันนี้ เออ อันนี้แหละ Singularly Connect โอเค Log into comment site Link to Log in เอ้ย กูมีอยู่แล้วนี่ Username password อ๋อ มัน new ไอ ดี ได้นี่หว่า แต่ผมไม่นี่ผ่าน Steam แล้วนี่หว่า มันน่าจะได้ผ่าน Steam เลยนี่ ใช่ป่ะ โอเค create new ไอ ดี ก็ได้วะ username and gamer นะ email address ก็ โอเค password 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 ก็ อ่า โอเค again อายุ สิบห้า เอ้ย ไม่ใช่ อ๋อ ก็ ก็ ก็คือผมเกิดวันที่สี่ทับหกทับ อ่า หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะ create new account โอเค เรียบร้อย อ้าว ไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไรนะฮะ start เกมเลยแล้วกัน มา รุย เปลี่ยนชุดไม่ได้เหรอ น่าจะเปลี่ยนชุดได้นะ มันน่าจะเปลี่ยนชุดได้ โอเค นี่ไง ดูหน้ากูดิ ดู ดู skin ผมซะ อ่า มันสุดยอดมากนะ Saints Row The Third อ่า skin นี่สุดยอดนะ ผมชอบ skin แบบนี้มาก Why say แอล จี Attack อ๋อ นี่ นี่ ทุ่ม เอา ตัวจีกูยังเล่นไม่เป็น เตะ เตะ นี่ นี่ ไปกันเถิดเพื่อนๆ นี่ กระโดด เตะ รัวๆ รัวๆ อ๋อ อ๋อ ยังไม่ตายอีก เฮ้ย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  อยู่บนไหนวะบนเรือเหรอ อุ้ย เพียบ นี่กระทืบเลย เอาได้ปืน ได้ปืน ผักเหรอ กดอะไรผักอะ ว่าย วาย นี่ ยิง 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 กระเด็น เอาดิ เอาดิ ยิง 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 headshot เฮ้ย จากไหนวะ ปึ๊บ แอบก่อนนะ <laughs> โอเค ก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะเนี่ย ซื้อปุ๊บ เล่นปั๊บ นี่ headshot มีไหม มีแล้วก็วิ่งนะฮะ แสดงว่ายังมีอีก ปีนยังไงวะ แสดงว่าต้องมีแถวนี้อีก ว่ายนั่นไง Holy fucking โอ้ มันกับ The Fast เลยว่ะ มัน มัน มันเรื่อง The Fast อะ นี่ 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 ตัว อีตัว เออ headshot ไปทางไหนต่อ อุ้ย ยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลย รู้สึกว่าเกมนี้มันมีเอฟเฟกต์ slow นะ แต่ผมไม่แน่ใจมันเก็บ มันใช้ยังไงอ่ะ อืม ถีบซ้ำ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ นี่ไง มาแล้ว ไป ปุ๊บ แล้วกดไงอ่ะเนี่ย ว้าย อะไร นี่ นี่ ไอ ออกไป อ๋อ ทางนู้น วิ่งวิ่งวิ่ง เรียบร้อย จุ้งจุ้งจุ้งเรียบร้อย ไป ไปแล้ว เอา อะไรวะ move อ๋อ นี่ move move แล้วอันนี้ A โอเค มีไหม มี ไปทางข้างล่างแล้ว Headshot ย่อ ย่อ เล่นโหดมากเกมนี้ ยอด ชอบ ชอบ ปุ๊บ ข้างบน อุ้ย อายา ปุ๊บไงนะ อ๋อ อุ้ย อุ้ย โดนอีกแล้ว ปุ๊บ ไป ไป เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ เฮ้ย มันยิงทิ้งได้นี่หว่า โอ้ย โห ถึงกับ frame rate ตก frame rate ถึงกับตก นะ frame rate นี่ตกเลย ยิงรถ นี่ จับได้นะ เฮ้ย ปุ๊บ อ่า พระเอกเลยนะ จังหวะนี้ ผมนี่คือพระเอก อ่า เสียงซอมบี้นะ <laughs> ฟังได้ไงวะ I'm afraid. ฟังไปเรื่อยๆนะ เครื่องบินมันจะนั่นเราได้ไหมเนี่ย ถ้าจะตายก็ตายไปพร้อมกันนะครับ เราจะอยู่ด้วยกัน พร้อมจะฝ่าไปด้วยกัน โอ้เอาวะนี่ครับเขาเรียกว่าการเทคดาวแบบสุดยอดจอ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 โอ้ยทำไมมึงโหดจังวะอุ้ยโคตรโหด yeah แล้วก็เหมือนเดิมไหนไหนที่ว่าแน่ด้านบนเหรอดักเลยนายคือผู้โชคร้ายปุ๊บย่าโอ้ยเยอะเยอะอันนี้เยอะนี่แค่นี้ไม่เรียบร้อยแล้วก็ไปหาโอ้ดิงโอ้ยไอ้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 ไปไกลๆปูงไปเย่ไปแล้วโอ้ดิ่งครับดิ่งอันนี้ดิ่งโอ้ชุบเชียวเงาว้าวว้าวสุดยอดเกมนี้สมสมกับราคาที่ซื้อมาจริงๆอุ้ยโอ้ชุบวายวายเฮ้ยหนูน้อยปุ๊บเรียบร้อยจับได้อีกรอบนะฮะอ่าแล้วก็นั้นอีกแล้ว <laughs> แล้วก็ประโยคเดิมๆโอเคผ่านนะฮะโอ้กว่าจะผ่านสุดยอดถือว่าสุดยอดอ้อยังไม่ผ่านอืมผมจะข้าม cutscene ทุก cutscene นะฮะอ๋อผ่านแล้ว I am free free feeling เหรอโอเค connect ครับโอเคมา เรียบร้อย Home อืม จัดว่าแจ๋วนะฮะ สำหรับการเล่นครั้งแรก เออ The Welcome Week on ผมอยากเล่นแบบอะไรนะแบบ อยากเล่นแบบอะไรวะเขาเรียก ออนไลน์ เออ อยากเล่นแบบออนไลน์ นะฮะ อยากเล่นมากๆ ตอนนี้ยังเล่นไม่ได้แต่ว่า ใช่ป่ะ เล่นไม่ได้ใช่ป่ะ เนี่ย ออนไลน์ก็ C O O P นะฮะ Friend ออนไลน์ เพื่อนเท่านั้น Open L Full Damage Invite Friend มันไม่มีคนเล่นน่ะ เหรอ แต่ผมเห็นคนเล่นเยอะอยู่นะ นอน ปรับเป็นแอนนี่ไม่ได้เหรอ Private Friend มันเล่นยังไงอ่ะ เอ้ย มีวิดีโอ record ด้วย save เกมก่อน อ่า นะครับ ก็สำหรับเกม Saints Row The Third นะครับ ใน part ที่หนึ่งนะ ก็ขอจบ part แรกไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวก็มาต่อกันใน part ที่สองกันอีก ไม่ ไม่นานนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้ที่นี่เท่านี้ครับ สวัสดีครับ จุ๊บ